ค่ะสั่งให้แล้วนะคะ
ค่ะ แก่โวยวาย
นี่มันช้านี่มันช้าไป
พี่ไม่เห็นเล็กเลยพี่ผอม
อันนี้เขาเรียกต้มอะไรนะ
ผอม
ปลานึ่งมะนาวนะคะอันนี้ก็เป็นต้มอะไรปลา ต้มยำปลานะคะ กินปลาจะได้อะไรฉลาดฉลาด
ค่ะสั่งให้แล้วนะคะ
ค่ะ แก่โวยวาย
นี่มันช้านี่มันช้าไป
พี่ไม่เห็นเล็กเลยพี่ผอม
อันนี้เขาเรียกต้มอะไรนะ
ผอม
ปลานึ่งมะนาวนะคะอันนี้ก็เป็นต้มอะไรปลา ต้มยำปลานะคะ กินปลาจะได้อะไรฉลาดฉลาด